นี่วันนี้มาส่องต้น ทุเรียนกันนะจ๊ะ อันนี้สั่งมา จากในเน็ตนะคะ หมอนทองนี่ต้นละห้าสิบ แล้วก็ไม่มูซังคิงต้นละเก้าสิบ เอ่อ พวงมณีหนึ่งต้นนะจ๊ะ อันนี้ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พวงมณี สูงประมาณ สองฟุตได้นะคะ เจ็ดสิบเซน หกสิบถึงเจ็ดสิบเซน แต่ว่ารวมค่าส่งแล้วก็ตกต้นละเก้าสิบนะคะ เฉลี่ย เจ็ดต้นทั้งหมด หมอนทองสี่ต้นนะจ๊ะ นี่ นี่ได้สองอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ สั่งมาตอนแรก ใบร่วงไปเลยจ้ะ ร่วงจากการขนส่งนะจ๊ะ แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบให้หนึ่งครั้ง <coughs> สำรวจพวงมณีเรานะจ๊ะ นี่ ไม่รู้ว่า รากเขาขาดเลยทำให้ เป็นโคนแฉะๆหรือเปล่านะคะ อันนี้เอาไตรโคเดอม่ามาลดแล้วค่ะ อันนี้พวงมณีนะจ๊ะ จะรอดหรือเปล่า นี่ แต่อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เหมือนจะมี แตกหน่อเล็กๆมาตรงปลายๆเขา ส่วนหมอนทองแตกยอดดีค่ะ หมอนทอง ต้นสมบูรณ์ดีมากเลย ถ้าสวนอยู่ใกล้นะคะ จะซื้อมาเยอะๆเลย ต้นละห้าสิบ ต้นสูงมากเลยนะคะ หกสิบเซนได้ นี่ ใบปลายไม้ปลายใบมีไม่ไหม้นิดนึงนะคะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ